รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา
ท่องบทคาถาทุกวัน
EE Film ในรายการโคราชตลอนทัวร์ค่ะ
สักการะท้าวสุรนารียะโมนะโมพุทธายะนะโมพุทธะภะ
วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมาชมศิลปะวัฒนธรรมอีสานของจังหวัดที่เป็นประตูสู่ภาคอีสานค่ะซึ่งตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่
ตัสสะนะเมติทิสามณิสมานิทุมณิทิสามิทุสมะนะโมโพธิสัตวกติ
ประตูชุมพล ค่ะสำหรับประตูชุมพลแห่งนี้ก็มีความเชื่อว่าถ้าหากว่าใครได้ลอดสู่ประตูนี้ก็จะได้กลับมาโคราชกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อเรามาถึงโคราชแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการสักการะย่าโมค่ะเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปสักการะย่าโมกันเลยค่ะ ไปกันเลย ก่อนอื่นที่เราจะทำการสักการะย่าโมนะคะ เราก็ต้องซื้อดอกไม้ธูปเทียนกัน
แหมดูสาวๆeiei film ของเราสิคะ พอซื้อดอกไม้ธูปเทียนเสร็จปุ๊บ ก็ตั้งหน้าตั้งตารีบเดินไปสักการะคุณย่าโมกันใหญ่เลย เอ แต่ดูแล้วท่าทางจะมีสาวๆหลายๆคนที่เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกนะคะเนี่ย
ค่ะหลังจากเราทำการสักการะท้าวสุรนารีกันเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะการไปตะลอนทัวร์โคราชกันได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ
โคราชพาเพลิน
สวัสดีค่ะ ดิฉันใหม่ค่ะ ฉันกุ้งค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็ได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกรภาคสนามนะคะ ของรายการโคราชตะลอนทัวร์ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับพวกเราในช่วงของโคราชพาเพลินค่ะ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆก็ได้ไปเที่ยวแล้วก็ไปกินกันนะคะ แล้วช่วงต่อไปก็คือไปฟังเพลงโคราชกันค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะกับคุณพ่อกำปั่นบ้านแท่นนะคะ ซึ่งท่านก็เป็นศิลปินนะคะที่อนุรักษ์ภาษาถิ่นนั่นก็คือภาษาโคราชนะคะ ซึ่งวันนี้มีคนแอบกระซิบเรามาบอกว่า วันนี้มีการแสดงสดเพลงโคราชนะคะ อยู่ที่สีคิ้วนะคะจังหวัดนครราชสีมา เราจะตามไปดูนะคะว่าเพลงโคราชสดๆเพลงโคราชสี่คนเป็นยังไง ตามไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้รายการ eiei Film ในช่วงของเพลงโคราชพาเพลิน ก็ได้รับเกียรติจากคุณพ่อกำปั่นบ้านแท่น ท่านจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของเพลงโคราช ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับฟังกัน ว่าเพลงโคราชนั้นมีประวัติความเป็นมาอย่างไร ไปรับฟังกันเลยค่ะ
ประวัติของเพลงโคราชนั้นมีตำนานเล่าขานกันว่ามีนายพรานคนหนึ่งเข้าไปล่าสัตว์ในป่าแล้วบังเอิญหลงทางไปพบกับลูกสาวของพญานาค ซึ่งกำลังร้องโหยหวนคร่ำครวญถึงคนรักที่จากไปเนื้อหาของเพลงนั้นมีความไพเราะเพราะพริ้งเป็นอย่างมากนายพรานจึงจดจำถ้อยคำแล้วนำมาร้องเล่าให้คนอื่นได้ฟังจึงเป็นที่มาของเพลงโคราชในปัจจุบันนี้ค่ะสำหรับช่วงต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมไปรับชมเพลงโคราช4คนกันนะคะโดยมีคุณพ่อกำปั่นและคุณแม่กาเหว่าเป็นผู้ขับร้องพร้อมกันหรือยังคะไปรับชมกันเลยค่ะ
โอ้ ก็ไม่วันเก้าและโนวันนาได้มาบรรเลงเพลงโคราช และนางงามเอ้
จึงให้นาประดานาประดิษฐ์ประดับเมืองเฮย
และจากการแสดงที่ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่ตอนนี้ คงจะสังเกตเห็นแล้วนะคะว่าเพลงโคราชของเราเนี่ยจะมีการเน้นรอเรือลอลิง และคำควบกล้ำอย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีการเล่นสัมผัสพยัญชนะ เดี๋ยวเราไปดูการเกี้ยวพาราสีกันเป็นภาษาโคราชนะคะ ระหว่างชายและหญิงว่าจะมีการเกี้ยวพาราสีที่น่ารักแค่ไหนไปฟังเลยค่ะ
พูดถึงเรื่องหมานินไม่ได้กินมานานวันนี้ไอ้กำห้ำกันจักขนาบก็มานวล นาบก็มานวลสักที่นากานกมันยังบินมาโคก เดี๋ยวเจ้าพ่อเอ้ยแกไปนั่งก่อนเถอะไป
เสียงว่านาขาวว่าเราไข่ไก่แต่หายดำเกิน ว่าดำก็ดำแค่นิดเดียวไม่พอเสียว พอหนุ่มกระเทินไม่ใช่แค่ดอกฉันดำเกินว่าดำเขินดำเกิน เสียงว่าไอ้กำหำกะละจ้ากะมันกับหมานวลไม่ว่าเป็นลมลม นิดมึงเข้ามาเนอะนิดมึงเข้ามาเนอะฉันอยากเจอมานานไม่ใช่ว่า
แล้วเพลงโคราชนี้ก็มีการดัดแปลงไปเป็นเพลงโคราชซิ่ง ซึ่งเพลงโคราชซิ่งก็จะมีเนื้อหาท่วงทำนองที่สั้นและกระชับ เพื่อให้เข้ากับยุคและสมัยในปัจจุบัน นอกจากนี้เรายังนำเพลงโคราชไปเล่นกับเครื่องดนตรีชนิดอื่นๆได้ค่ะ ค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ
จุกอกจุกอกจุกอกประทับใจจุกอก
ถ้าได้แม่หม่อมมาไว้เป็นเมียแล้วมันนี่จะเสียดอกนาน้องนา เป็นใหม่ เป็นใหม่ว่าแต่ตัวของน้องอยากได้แนวไหนนี่จะซื้อให้แม่หม่อมไม่เป็นเมาเป็นมัว
เพลงโคราชและภาษาโคราชมีสำเนียงเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นภาษาถิ่นที่น่ารัก
เป็นมัวถ้าสาวแม่จะแต่ง
จะว่าไทยก็ไม่ใช่ลาวก็ไม่เชิง
แต่งบนแต่งไตสารพัดจะจัดให้น้ำมันแป้งแต่งตัวแป้งแต่งตัวอ่อนในอ่อนแย่ง
เพื่อนๆคนไหนที่มีโอกาสเดินทางไปจังหวัดนครราชสีมาหรือเมืองโคราชอย่าลืมแวะไปสักการะท่านท้าวสุรนารี
ว่าพี่จะให้แต่ง
และไปฟังเพลงโคราชเพราะๆกันได้ที่ตัวเมืองเลยนะคะ
แต่ง
ใครนะคะที่สนใจอยากจะ
ไอ้คนสวยจะอาสา
เรียนเพลงโคราชนะคะคุณพ่อกำปั่นท่านก็ยินดีที่จะสอนให้อย่างฟรีๆกันเลยทีเดียวละค่ะ
อาสาอาสา อาสาอาสาชีวาอาสา
เป็นไงกันคะเพื่อนๆหลังจากที่ไปฟังเพลงโคราชกันมาแล้วเพราะไหมเอ่ย
เพลงโคราชนะคะ ถึงแม้ว่าจะฟังยากไปนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปฟังกันดูนะคะว่ามันมีความน่ารักอยู่ในตัวนะคะ
ใช่ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะคุณพ่อกำปั่นบ้านแท่นมากๆนะคะที่เสียสละเวลานะคะมานั่งคุยกับเราถึงความเป็นมาของเพลงโคราชค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงต่อไปนะคะ ไปพบเพนกับพึ่งนะคะ ว่าจะ ไป ซื้อของฝาก
ซื้อของฝาก ซึ่งโคราชเราก็มีที่เที่ยวมากมายเดี๋ยวเขาจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนั้นเราต้องตามไปดูในช่วงหน้าค่ะ
ไงเธอในใจสปาร์ค วิววิวเหมือนฉันบ้างไหมเธอ ทุกครั้งที่ได้เจอ อยากมีความรัก ก็โสดโสดอยู่ทางนี้ยังโสดโสดอยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรดยังโสดโสดอยู่ทางโน้นก็โสดโสดถ้าเธอพร้อมก็โดดโดดเข้ามารักกันฉันไม่โหดฉันไม่โหดน้องใจดีถ้าพี่ไม่เจ้าชู้พี่ดูดูแล้วท่าทางโอเคน้องยินดีถ้าพี่ไม่ล้อเล่พี่เกเรน้องก็คง say no.